โอ้ยคาชา โอ้ my god เธอ เข้าลิฟต์ไหม
เข้าลิฟต์
น่าจะต้องเข้าลิฟต์เนาะ
Going up?
กำลังขึ้นไป ต้องทำเสียงผู้หญิงปะกำลังขึ้นไปอ่ะ หอยอ่ะ
คล้ายๆแดนดี้เวิร์เลยปะเนี่ย
ปลอดภัยลูกศรแห่งความโชคร้าย ไม่รู้อ่ะเธอ
ไม่ได้ปลอดภัยเหมือนกัน
โอเค แล้วน่าจะเหมือนกัน แล้วก็เก็บอันนั้นให้มันครบ เนี่ย เราช่วยกันเก็บได้ เราวิ่งคนละทาง
วิ่งชวนมันก็พอใช่ปะ
วิ่งชนมันก็พอ เราแค่วิ่งให้มันพอ เราแค่วิ่งไปเรื่อยๆ เธอเปิดเสียงปะเนี่ย
เปิด
เธอเขาว่ามันแปลกๆนะ เกมนี้
ทำไม
เธอ
อะไร
เสียงเพลงมันเกินไปหรือเปล่า ข้อมัน
เธออย่าพูดให้เขากลัวได้ไหมเนี่ย
เขาไม่รู้อ่ะ
อุ้ยเธอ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 อีเหี้ยพ่อมึงตายอีเหี้ยอีเหี้ยอีเหี้ย
อะไรเธอ อะไรวะ
อีสัตว์
อะไรเธอ
กู
เธอแล้วเธอมึงเดินมาตรงนี้ทำไมเนี่ยเธอ อุ้ย ไอ้เหี้ยมันตามกูแทนไอ้สัส เธอมาทำนี้ตัวนี้
เธอทำไงอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง เราเหลืออีก195เราต้องเก็บให้หมดทุกคน เก็บให้หมดทุกอัน
เธอกลับบ้าน
เธอ ใจเย็นๆไว้ ทุกอย่างมันมีทางแก้เธอ
เธอแก้เหี้ยอะไรนะ
เธอต้องใจเย็นๆไว้ อุ้ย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 ชิชิชิมันเห็นกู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  เห็นป่ะในแมปมันมีเท่าไหร่เห็นป่ะ
ไม่รู้เขาวิ่งมั่วเลยเนี่ย
คุณรวบรวมเจ็ดอะไรเนี่ยทำอะไรเดินนี้ ไม่ให้กูเดินไปไหนเนี่ย เธอ
อืม
มันไม่ให้เราเดินไปไหนวะ
อุ้ยเธอเขาเจอลิงอุ้ยอุ้ยอุ้ยอีเหี้ยพ่อมึงตายเป็นเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยอีสัตว์
อุ้ยโอ้ยเหี้ยแม่
สองตัว
ตรงเขาอีกตรงเขาอีกตรงเขาก็มี เธอจุกเธอจุกเธอจุก จุกเท่านั้นเธอจุกเท่านั้น อุ้ยกูโผล่มาหามึงได้ไงเนี่ย เอาละครับจังหวะนี้ยังไงครับผมวิ่งมาแล้วครับผมเลี้ยวขวาครับผมเลี้ยวขวาผมเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วไงต่อครับเลี้ยวขวาแล้วกูลืมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไม่เป็นไรเลี้ยวขวาต่อ เลี้ยวขวายังไงครับจับบางจังหวะได้ถูกแล้วครับตอนนี้ยังไงครับมันมาทางไหนครับมาทางหลังแล้วมาทางไหนครับไม่รู้ครับเลี้ยวขวาไปแล้วตอนนี้ตรงครับผมเธออยู่ไหนเธอกูติดเธอกูติด
เธอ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 
เรากูเลี้ยวขวากูเลี้ยวขวา กูเลี้ยวซ้ายกูเลี้ยวโอ๊ยกูโดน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 
เธอเขาอยู่ไหนไม่รู้
อุ้ยอุ้ยรู้เลี้ยวซ้าย ยังไงครับกูเลี้ยวขวาปะขวาครับผมขวา
เธอแล้วเราต้องไปตรงไหนอ่ะ
ขวาแล้วซ้าย กูเก่งจังกูโดนเลย เธอเราต้องเก็บให้ครบแค่นั้นเอง เราเก็บให้ครบ
เธอไปเลยเขาฝากที่เหลือด้วย
ที่เหลือก็เฮียแล้วช่วยกันเธอ เขาเหลือชีวิตเดียวเธอ
เขาก็เหลือชีวิตเดียว
เขาไม่อยากตายเธอ เธอเขาเก็บปั๊บปั๊บ เธอมันตามไล่หลังกู
อุ้ยเธอ
เธออย่าตายเธอ
ตายแล้ว
ไม่นะเธอไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเขาจัดเอง เธอมันมืดอีกสองอันสุดท้ายอยู่ไหนไม่รู้ มันตามเขาคนเดียวมันตามเขาคนเดียว เธอดูเขาอยู่ไหม
ดูอยู่ดูอยู่
เธอ ตอนนี้กูทำยังไงครับ กูทำใจครับผมทำใจไว้ก่อน ยังไงครับ ตอนนี้ไม่เจอเลย
อุ้ย panic อะไม่อยากเล่นแล้ว
เธอเขาหาไม่เจอเขาหาไม่เจอเธอ กูติดเธอ
เหมือนมันต้องเดินดูอ่ะมันกดดูใน map ไม่ได้ด้วย
อุ้ยมาฝั่งนี้ อุ้ยโอ
อุ้ยอุ้ย้
ยเฮีย ไม่มีแผนที่อีก้
โอ
คุยและชิบหายแล้วเธอมันยากสุดเธอ เลือกยากสุดมา
อุ้ยปลอดภัย
ปลอดภัย ปลอดภัยโอ้โหแล้วอันสามอันแรกเอามาทำเฮ่อะไร
แล้วปลอดภัยยังไงอะ
เธอข้ามเลย เรารู้แล้ว
โถเธอแล้วเล่นไงอะ
เธ
เออเธอไม่กล้าเล่นนะเธอไปแล้วเหรอ
อมันน่ากลัว เธอมันน่ากลัวไปเปล่า เธอไม่เป็นไรเราเล่นได้เว้ย เชื่อเขา เราเก่งเว้ยเรามือโปรอยู่แล้วละเกมเนี้ยเกมกระจอกกระจอกเงี้ยแม่งทำอะไรเราไม่ได้หรอกเธอ เธออย่าเงียบดิเธอ
เธออีเอ้ยพ่อมึงตายอีลิงหัวควาย
อะไรหุ้ยเหี้ยเธอเขาเลิกเล่นแล้วกู
เธอ